คุณสมบัติผู้ที่จะขอรับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดมีอะไรบ้าง
1. เป็นผู้ปกครองที่อาศัยอยู่ร่วมกันกับเด็กและดูแลเด็กค่ะ 2. เป็นเด็กที่อายุไม่เกิน 6 ขวบค่ะ และมีสัญชาติไทยค่ะ อยู่ในครัวเรือนที่มีรายได้ไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปีค่ะ
ลงทะเบียนได้ที่ไหน
สำหรับขั้นตอนการลงทะเบียนนะคะ สามารถดำเนินการได้ 2 วิธีค่ะ คือ 1. ลงทะเบียนณหน่วยรับลงทะเบียน หากอยู่ทางเขตภูมิภาคนะคะ ให้ยื่นรับลงทะเบียนได้ที่หน่วยรับลงทะเบียนท้องถิ่น อบต.เทศบาลค่ะ หากอยู่กรุงเทพมหานคร ให้ยื่นลงทะเบียนที่สำนักงานเขตค่ะ หรือหากอยู่เมืองพัทยาให้ยื่นณที่ศาลาว่าการเมืองพัทยาได้เลยค่ะ โดยที่อยู่ในการรับลงทะเบียนนั้น ยึดจากที่อยู่ณเด็กอาศัยอยู่ณปัจจุบันได้เลย ไม่อิงตามทะเบียนบ้านค่ะ ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเงินเด็กค่ะ โดยท่านสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเงินเด็ก ผ่านทางบริการ App Store หรือว่า Play Store ได้เลย หลังจากนั้นค่ะให้เชื่อมโยงข้อมูลกับแอปพลิเคชันไทยดีของกรมการปกครองค่ะ
ลงทะเบียนแล้วแต่เงินยังไม่เข้าทำอย่างไรดี
ง่ายนิดเดียวค่ะ ก่อนยื่นเอกสารให้ตรวจสอบว่าเอกสารของท่านครบถ้วนสมบูรณ์หรือเปล่า หากเอกสารครบถ้วนสมบูรณ์ เงินจะเข้าภายใน 2 เดือน หากเงินยังไม่เข้า ให้ตรวจสอบสิทธิ์ได้ที่เว็บไซต์ CSG Check หรือแอปพลิเคชันเงินเด็กค่ะ
ยื่นเอกสารและบัญชีแล้ว แต่ทำไมเงินยังไม่เข้า
ง่ายนิดเดียวค่ะ ก่อนยื่นเอกสารตรวจสอบว่าท่านได้ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน 13 หลักแล้วหรือยัง หากผูกแล้วผูกกับธนาคารอะไรค่ะ และที่สำคัญบัญชีนั้นจะต้องมีการเคลื่อนไหว หากบัญชีไม่เคลื่อนไหวเกิน 6 เดือน ต้องเปลี่ยนบัญชีใหม่นะคะ
วิธีคำนวณรายได้ครัวเรือน คำนวณอย่างไร
คุณสมบัติของผู้เข้าร่วมโครงการนั้น จะต้องอยู่ในครัวเรือนที่มีรายได้ไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปี โดยรายได้ตรงนั้นนะคะ ต้องเป็นรายได้ที่ไม่หักค่าใช้จ่ายค่ะ วิธีการคำนวณก็คือ ให้นำรายได้ทั้งหมดของสมาชิกครัวเรือน มาคูณด้วย 12 หลังจากนั้นนำไปหารกับจำนวนสมาชิกครัวเรือนค่ะ หากไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปี ก็สามารถยื่นขอรับสิทธิโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดได้ค่ะ เพื่อให้การขอรับสิทธิโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด เป็นไปอย่างทั่วถึงสมบูรณ์นะคะ ยื่นครบจบไวตรวจสอบสิทธิ์ได้ที่เว็บไซต์ CSG Check และแอปพลิเคชันเงินเด็กค่ะ